NRF1 นะคะ เทคโนโลยีเพื่อที่จะกระตุ้นแล้วก็ฟื้นฟูเตาพลังงานหรือว่าเตาไมโตคอนเดรียนั่นเองค่ะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะมาตอบคำถามให้เคลียร์นะคะ ว่าหลายคนเนี่ยสงสัยว่าตัวเองทำผิดกฎหรือว่ากินผิดอยู่หรือเปล่าทำไมร่างกายไม่เป็นไปอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะคำถามของท่านนี้นะคะ ถามเนะมานะคะว่าพี่ทานเนิร์ฟวันก่อนนอนทุกคืนไม่เคยทานก่อนอาหารเลยมันผิดกฎการกินไหมคะ อันแรกก่อนนะคะถามว่าผิดกฎไหมจริงๆแล้ว เทคโนโลยีกระตุ้นโปรตีน NRF1 เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเพื่อเร่งการเผาผลาญพลังงานให้กับร่างกายซึ่งไปเสริมให้เตาไมโตคอนเดรียของเราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพและเพิ่มประสิทธิภาพของเตาไมโตคอนเดรียหมายความว่าซ่อมแล้วก็เพิ่มจำนวนการที่จะเพิ่มจำนวนได้นั้นน่ะมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละคนหมายถึงว่าร่างกายของแต่ละคนซึ่งก็จะไม่เหมือนกันและไม่เท่ากันนะคะส่วนถามว่ากินผิดไหมจริงๆแล้วสารสกัดทุกตัวนะรวมถึง NRF1 เนี่ย คือสารสกัดที่ไม่ใช่ยาเนาะสามารถที่จะกินก่อนอาหารได้ หรือพร้อมอาหารได้หรือหลังอาหารได้ ขึ้นอยู่กับตัวเราเป็นหลักเลยค่ะข้อเท็จจริงแล้วแนะนำให้ทานเป็นกลางวันเนาะเพราะกลางวันเนี่ยเวลาที่เราทาน NRF1 ร่างกายก็จะเกิดการเผาผลาญและเกิดพลังงานเราได้ทำนู่นนี่นั่นหรือเรากินอย่างเงี้ย ร่างกายก็ได้นำเอาไปใช้แต่เวลาเรากินก่อนนอนไม่ไม่จริงๆแล้วไม่แนะนำให้กินก่อนนอนนะคะเพราะ NRF1 มันเป็นตัวที่กระตุ้นให้ร่างกายเกิดการเผาผลาญเนาะมันจะดีมากถ้าเรากินก่อนอาหารและพร้อมอาหารหรือจะหลังอาหารก็ได้แต่โดยปกติก็จะไม่ให้เขาก็จะไม่ทานกลางคืนกันซึ่งท่านเนี้ยบอกว่าทานก่อนนอนทุกคืนแล้วบอกว่า เช็ค ผิดกฎหรือเปล่าเพราะเช็คร่างกายตัวที่เป็น H เอช ดี แอล ไม่ขึ้นเลย เอช ดี แอล คือไขมันตัวที่ดีเนาะ ไขมันตัวที่ดีเนี่ยมาจากปัจจัยก็คือว่าร่างกายต้อง balance กันด้วยนะคะ การทาน NRF1 เพื่อที่จะทำให้กระตุ้น เอช ดี แอล หรือว่าไขมันตัวที่ดีมันจะต้องมีปัจจัยร่วมด้วยค่ะ คำว่าปัจจัยร่วมด้วยก็คือสมดุลในยกตัวอย่าง เวลาที่เราดูแลสุขภาพแล้วเราหวังว่าสารสกัดตัวนี้จะทำให้เราเห็นผลลัพธ์อย่างเร็วเนาะ ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะสมมุติว่าผมเนี้เนี่ยไปยืดมาเนาะไอ้ตรงโคนเนี้ยมันเกิดช็อตค่ะ กว่าที่ตรงโคนที่ช็อตเนี่ย มันจะ ไม่ช็อตเราต้องรอให้มันยาวก่อนใช่ไหมคะจนกระทั่งมันมาอยู่ที่ปลายแล้วเราถึงตัดโคนมันทิ้ง มันไม่สามารถที่จะมาค่อยๆซ่อมตรงนี้ได้เพราะตัวที่มันเสียหายแล้วเนาะอุปมาเหมือนกับเซลล์ที่มันเสียหายแล้วอะค่ะเซลล์ที่ดูแลในเรื่องของการใช้พลังงานเนาะ เซลล์ไขมันพวกนี้ ท่านนี้นะคะมีปัญหาก็คือว่าเตาพลังงาน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านต่อไปก่อน อ่าท่านนี้นะคะบอกว่าเพราะเนิร์ฟวันทำหน้าที่เผาผลาญเหมือนออกกำลังกายพี่ออก พี่ออกกำลังกายทุกวันสี่สิบนาทีแถมก่อนนอนพี่ทานเนิร์ฟวันทุกคืนไม่ขึ้นเลยตัวเผาผลาญอ่า อ่านี่จะไม่ขึ้นเลยตัวเผาผลาญคืออย่างนี้นะคะอย่างที่กล่าวไปเนาะว่าถ้าเซลล์พลังงานของเราหรือว่าเซลล์ที่จะใช้พลังงานให้เผาผลาญเนี่ยคือไมโตคอนเดรีย ยังเสียหายอยู่เนาะยังเสื่อมอยู่อุปมาเหมือนผมเราอะค่ะผมที่มันเสียตรงเนี้ยแล้วเราก็พยายามที่จะรักษาแต่ส่วนที่มันเสียไปแล้วเนาะร่างกายเนี่ยก็จะต้องค่อยๆสลายออกไปค่ะแล้วกำเนิดตัวใหม่ขึ้นมาเนาะในส่วนของการเสียหายแล้วนะแต่ถ้ายังไม่เสียหายฟื้นฟูได้ร่างกายก็จะฟื้นฟูแต่ท่านที่ถามมาเนี่ยเนไม่แน่ใจว่าทาน เอ็น อาร์ เอฟ ทู เท่าไหร่ เอ็น อาร์ เอฟ วัน เท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าหวังว่าจะทาน เอ็น อาร์ เอฟ วัน เพียงอย่างเดียวนะแล้วไม่ได้ทาน เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ่อร่างกายก็จะสมดุลช้านะคะ เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน เนี่ยไม่ใช่ยา เป็นสารสกัดเนาะที่ใช้ร่วม กับเวลาที่เราปฏิบัติอาหารเพราะสารสกัดเราไม่ใช่ยาลดน้ำหนักไม่ใช่ยาที่จะไปเร่งการเผาผลาญแต่มันคือสารอาหารที่จะไปออกฤทธิ์ ที่เพิ่มกลไกการทำงานอัตโนมัติของร่างกายโดยที่เราเนี่ยถ้าสมมุติเราจะไปกินจากอาหารเนาะเราจะต้องกิน สารสกัดจากเม็ดองุ่นเนี่ยเป็นกิโลกิโลกิโลที่เรากินไม่ได้เราก็มากินในรูปแคปซูล สารอาหารทุกตัวที่อยู่ใน เอ็น อาร์ เอฟ วัน เนี่ยเป็นการสกัดเอามาจากธรรมชาติทั้งสิ้นเลยค่ะทีเนี้ยท่านเนี้ยที่บอกว่า เอช ดี แอล ไม่ขึ้นแล้วก็ตัวเผาผลาญไม่ทำงาน สิ่งที่ร่างกายบ่งชี้ก็คือเตาพลังงานเนี่ยยังไม่ฟื้นการที่ไม่ฟื้นเนี่ย มันไม่ได้แปลว่ากิน เอ็น อาร์ เอฟ วัน แล้วไม่ฟื้นแต่เราต้องไปดูต้นตอของร่างกายของเราที่มันไม่สมดุลเพราะอะไรนะคะ โดยปกติคนที่ร่างกายสมดุลเนี่ยจะมีการเผาผลาญเองโดยอัตโนมัติแต่การไม่สมดุลนั้นมันมีปัจจัยไขมันเก่าที่สะสมอยู่แล้วร่างกายเหมือนกับดื้อดื้อในการที่จะใช้พลังงานที่มาจากพลังงานไขมันและพลังงานที่ไม่ใช่น้ำตาลเนาะ แต่สภาวะของท่านเนี้ยเป็นสภาวะที่ ดื้อคำว่าดื้อก็คือว่าร่างกายไม่ยอมสับสวิตช์นะคะไปใช้พลังงานที่เป็นไขมันสะสมเนาะ วิธีการนี้นะคะในอุปมาเหมือนกับเส้นผมของเราเนาะเวลามันช็อตตรงโคนนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะให้ผมของเราเนี่ยสลวยถ้ามันช็อตพังไปแล้วร่างกายผมก็ต้องรอให้ยาวมาจนถึงปลายก่อนใช่ไหมคะ เออ เซลล์ที่ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเผาผลาญก็เหมือนกัน สรุปนะคะว่าถ้าวันนี้ร่างกายยังไม่สมดุลเนาะไม่สมดุลในการจัดการพิษเก่า ก็คือเนไม่ทราบว่าท่านนี้ทาน เอ็น อาร์ เอฟ ทู อยู่หรือเปล่าถ้าไม่ได้ทานก็ต้องมีการจำกัดอาหารที่ตรงเป๊ะนะคะ ที่ว่าตรงเป๊ะก็คือว่าจะต้องเป็นการออกแบบที่ไม่กินแป้งไม่กินน้ำตาลไม่กระตุ้นอินซูลินเลยอะค่ะ เพราะลักษณะนี้เป็นลักษณะของการการที่ร่างกายไม่ใช้ไม่ใช้สวิตช์ที่ไปใช้พลังงานจากไขมันสะสมเนาะ ก็จำเป็นจะต้องเคร่งครัดแต่ถ้าเคร่งครัดไม่ได้ระดับนั้นการใช้เทคโนโลยี เอ็น อาร์ เอฟ ทู มันคือการรัดสั้นในการที่จะช่วยกำจัดสนิมที่ไปเกาะกับเซลล์นะคะแล้วถ้าเกิดบอกว่าเอาพี่ก็กินอยู่ต่อเนื่องแล้วการที่เราทานอยู่อย่างต่อเนื่องเราต้องเข้าใจว่าสารสกัดไม่ใช่ยาวิเศษนะคะแต่เขาเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ของเราเนี่ยอักเสบเพิ่มและถ้าเราทำให้เกิดสมดุลความอักเสบนั้นหายไปเซลล์ที่กำเนิดใหม่ก็จะเป็นเซลล์ที่ใสเซลล์ที่ใหม่และเซลล์ที่ดีค่ะเมื่อเซลล์ทุกๆเซลล์เป็นเซลล์ที่ดี ตัว เอ็น อาร์ เอฟ วัน เนี่ยเป็นตัวเพิ่มไมโตคอนเดรียเพิ่มพลังงานให้กับเซลล์เมื่อเซลล์ดีแล้วแล้วมีเตาไมโตคอนเดรียที่ถูกซ่อมมีพลังงานไมโตคอนเดรียที่มากพอเนาะร่างกายก็พร้อมที่จะ เขาเรียกว่า dip หรือว่าสับสวิตช์ไปใช้พลังงานสะสมหรือไขมันสะสมได้ค่ะ แต่ทีเนี้ยถ้าปริมาณการทาน เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน น้อยเกินไปนะคะคำว่าน้อยเกินไปคือร่างกายของแต่ละคนสมดุลไม่เท่ากันค่ะบางคนมีพิษสะสมมาเยอะเนาะบางคนกินยาบางอย่างมาหรือบางคนทำบางสิ่งบางอย่างเครียดสะสมมาเนาะ แล้วเวลาที่มาดูแลอาหารมาใช้สารสกัด ก็ในแต่ละวันต้องดูความ balance ด้วยนะคะ สารสกัดเนี่ยไม่ได้จำกัดการใช้นะ คำว่าไม่ได้จำกัดการใช้ก็คือไม่ได้แปลว่าจะต้องใช้แค่หนึ่งแคปซูลหรือว่าสองแคปซูล คำความหมายคำว่าไม่จำกัดการใช้คือ เป็นธรรมชาติที่ต้องดูจากสมดุลของร่างกายอะค่ะ บางคนมีร่างกายที่เสียสมดุลมากก็เพิ่มโดสได้ ยกตัวอย่างตอนที่เนทติดเชื้อไวรัสนะคะเนทก็เพิ่มเป็นแบบ super high dose ได้ เพราะเขาไม่ใช่ยาเคมีค่ะเขาเป็นธรรมชาติที่เวลาร่างกายเนี่ยอนุมูลอิสระเยอะแล้วร่างกายสูญเสียระบบที่จะดูแลตัวเองเนทก็อัดเพิ่ม อันนี้มันต้องดูว่าเราทานพอเพียงกับร่างกายไหมกับอีกแบบนึงสมดุลของร่างกายของเราอะค่ะ คำว่าสมดุลก็คืออนุมูลอิสระวันนี้เราเครียดไหมเครียดอนุมูลอิสระก็ขึ้นเนาะ วันนี้เรานอนพักผ่อนเพียงพอไหม นอนพักผ่อนไม่เพียงพออนุมูลอิสระก็ขึ้น วันนี้เรากินอาหารประเภทไหนแบบไหน อาหารก็คือถ้าเป็นอาหารขยะเราไม่ได้ออกแบบอาหารเป๊ะแบบที่เนททำก็คืออนุมูลอิสระสรุปนะคะถ้าร่างกายยังไม่สมดุล เอช ดี แอล ก็ยังไม่ขึ้นค่ะแต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ขึ้นนะคะถ้าเราทำถูกตรง เอช ดี แอล ยังไงก็ขึ้นและถ้าเราทำแบบสมดุลนะคะ ร่างกายไม่มีใครที่ใช้สารสกัดแล้วเกิดการเสียหายของไมโตคอนเดรีย เกิดการเสียหายของไตของตับหรือเสียชีวิตหรือไตเสื่อมนะ ถ้าสารสกัดที่มีคุณภาพที่แนะนำ เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน Beta Glucan Hawthorn ทั้งหมดที่ร้านเนี่ยนะคะ ไม่มีใครตายและไม่มีใครตับไตเสียหาย เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเสียเงินเพิ่มนะ แต่ถ้าสมมุติวันนี้เราไม่อยากเสียเงินเพิ่มและอยากจะกินจำกัดแค่งบประมาณวันละหนึ่งแคปซูลหรือสองแคปซูล เราต้องเข้าใจว่าเมื่อสมดุลเราไม่สมดุล เราถ้าเราไม่มีงบประมาณในการมาจ่ายให้กับสารสกัด เราจะต้องไปดูแลสมดุลที่ การหยุดพิษค่ะ เราต้องออกแบบอาหารให้เป๊ะ อย่างที่เนบอกว่าอาหารจะต้องไม่กระตุ้นอินซูลิน หรือกระตุ้นให้น้อยที่สุด และการออกกำลังกายก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ถ้าปริมาณมันไม่ balance กันเนาะ เราก็ต้องใช้ auto มือก็คือช่วยตัวเองอะค่ะ การขับถ่าย การดื่มน้ำ การยืด การเหยียดเพื่อให้เลือดลมไหลเวียนเดินสะดวก แลกกับการที่เราไม่ได้ใช้เทคโนโลยีแบบทำให้กลไกอัตโนมัติ หมายถึงว่าถ้าเราต้องการจะลดปริมาณการกินนะ แต่ถ้าเราเชื่อว่าเทคโนโลยี เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน มันสามารถช่วยกู้ยีนเราได้ เราเพิ่มโดสได้ค่ะ เพราะเขาไม่ได้จำกัดว่าจะต้องกินปริมาณแค่ไหน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าให้กินแบบว่าโอ้โหเท่าไหร่ก็ได้เนาะ เท่าไหร่มันก็สิ้นเปลืองนะคะ กับอีกแบบนึงสมมุติกินมากจนเกินไป ร่างกายมันก็จะ เหมือนสมมุติว่าร่างกายพร้อมที่ที่หกแคปซูลต่อวันสมมุตินะ เราไปกินสิบ มันก็เกิด side effect กับเรา ซึ่งมันเป็นธรรมชาติเราจะรู้รู้ดีเนาะ เหมือนเรากินข้าวโดยปกติอ่ะวันละหนึ่งทัพพีมันกำลังดี แต่ถ้าเราไปกินสิบทัพพีเงี้ย มันก็จะมากเกินไป สิ่งที่เป็นธรรมชาติเราต้องเรียนรู้ค่ะ แล้วร่างกายของเราจะสามารถกู้กลไกอัตโนมัติกลับคืนมาได้ สำหรับท่านนี้นะคะเพิ่มปริมาณได้ กับถ้าอยากจะ กินอาหารที่เป็นกลุ่มที่ช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล อย่างเห็นผลนะ แนะนำให้เพิ่มตัว Hawthorn โคเอนไซม์ คิว เท็น เข้าไปนะคะ ทานต่อเนื่อง หก เดือน งานวิจัยเนี่ยพบว่าช่วยเพิ่มไขมัน เอช ดี แอล ตัวดี แล้วก็ไปลดไตรกลีเซอไรด์ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีชีวิตที่มีชีวาสุขภาพดีจนวินาทีสุดท้ายนะคะ